เมื่อ20กว่าปีก่อนตอนนั้นเพิ่งรวมเยอะระมันเป็นหนึ่งเดียวได้ปีเดียวคือประมาณปีคศ1991มีโอกาสมาดูงานด้านเครื่องจักรเครื่องกลเกี่ยวกับการก่อสร้างเขาจัดที่สนามและอาคารจัดงาน Octoberfest ที่สถานีอูบานเทอริเซียนไวซีและที่ติดกันกับสถานที่จัดงานมี Transport Museum ซึ่งเป็นหนึ่งใน Deutsches Museum ที่เห็น3าล้อนี้คือ Mercedes b e n บคันแรกของโลก Masterpiece เลยนอกจากนี้ยังมี Science a n เทคโนโลยีมิวเซียมที่อยู่อีกที่หนึ่งในมูลเช่นซึ่งเป็นแหล่งความรู้ที่ไม่ควรพลาดเวลามายุนิคสุดยอดจริงๆให้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์มากมายหลายสาขายิ่งใหญ่มากๆไม่เคยเห็นที่ไหนดีอย่างนี้เลย ด้านอาวกาศก็มีมากกว่านาซาที่แรมคาวาว่ลสหรัฐอเมริกาเสียอีกสแสดงเทคโนโลยีของมนุษย์ย้อนไปไกลตั้งแต่ยุคหินเก่าหินใหม่จนกระทั่ง เรื่องราวของดนตะรีและเรื่องต่างๆในที่เกิดขึ้นในโลกนี้จนถึงปัจจุบันนี้ถึงแม่จะ เมได้มางาน October Fest ซึ่งจัดต้นฤดูใบไม้ร่วงประมาณปลายเดือนกันยายนกับต้นตุลาเป็นเวลาประมาณ2อ,อาทิตย์เป็นไซน์ดรีมิวิคอลที่เล่นดนวยซิงค์และรึสเตอร์คาร์เดไอทอสตาร์ En dat doen we hier. De stemming komt er al snel in. Zing niet allebei. mee. De tekst is niet zo moeilijk. Zing maar met ons mee. De tekst is niet zo moeilijk. Zing maar met ons mee. La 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 la. la, la. ต่มิวนิกมีสิ่งที่คล้ายๆกันคือมีเบียกาเดนอยู่เต็มไปหมดออก,กุสตินนเนอร์เคเลอร์ตรงข้ามสถานีรถไฟกลางฮอฟบานฮอฟเป็นโรงเบียร์การเดนแห่งแรกของมิวนิคสามารถเอาว้ โตโต้โปเต้มานั่งกินกันได้เลยครับไชนิสเทอร์มเบียร์การ์เดนที่อิงลิชการ์เดนวิกตอเรียนมาร์คเบียร์การ์เดนหรือมีโรงเบียร์ที่อยู่ในอาคารและมีชื่อเสียงมากคือ ฮอฟบราเฮาส์ที่นิเรรศมารเดียร์พิละหนึ่งดูโลรแค่นั้นเองฮอฟบราเฮาส์มีสาขาทั่วเยอรมัน ออกกุสตินเนอรร้านเบียร์แห่งแรกของมิวนิกและร้านอาหารแทบทุกร้านโตหมดเรื่องเบียร์และขาหมูมากๆ Das soll man nicht lassen, das Trinken regiert doch die Welt. Man soll auch den Menschen nicht hassen, der spielt seine Runde bestellt. Ob Bier oder Wein, ob Champagner, nun lasst uns beim Trinken nicht malen. Es trank ihm Champagner schon mancher und konnte ihn nachher nicht bezahlen. Trink, trin, Brüderlein, lass doch die Sorgen zu. Hause. Das Leben, das Trinken, das Singen Schafft Freude und fröhlichen Mut Den Frauen, den musst du einbringen Sie sind doch so lieb und so gut Verlieb dich, solange du jung bist Die Hauptsache, du bist noch nicht blau Denn wenn man beim schönsten Tod Bekommt man sehr leicht eine Frau. Trink, trink, Brüderlein, trink, lass doch die Sorgen zu Haus. Trink, trink, Brüderlein, trink, lass doch die Sorgen zu Haus. Meine den Kummer und meine den Schmerz, dann ist das Leben... Scherz. Der Moses, der hat gar nicht übel ein elftes Gebot noch erlaubt. Das steht aber nicht in der Bibel und hat so viel Freude gemacht. BMW อยู่ห่างจากดาวทาวแค่10นาทีเท่านั้นนะครับขับรถออกมาแล้วก็อยู่ตรงข้ามกับพวกโอลิมปิกพาร์กนะครับแล้วก็ใกล้ๆกันก็มีโรงงาน BMW ครับพิพิธภัณฑ์เป็นตึกใหญ่สวยงามครับ Das Leben Schatz Scherz, weil den Kummer und weil den Schmerz, dann ist das Leben mein Scherz. BAM! I need to มิวนิกถ้าจะไปปราสาทนอยชวานสไตล์ก็ไปได้หลายทางเราเลือกออกจากมิวนิกตามทางหลวงหมายเลข96ออกมาทางทิศตะวันตกแล้วสักพักหนึ่งก็เลี้ยวขวา่วงใต้ไปตามทางหลวงหมายเลข 96. มันเป็นถนนสายโรแมนติกคือต้องผ่านฟิลเซนส์ก่อนใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงโดย ผ่านฟิซเซนดแล้วก็จะมาถึงนอยชวนสไตล์โดยมีปราสาทโฮนชวนเกาอันเป็นปราสาทของบิดาของ,องล,ลูดวิกที่สองและลูดวิทที่สองก็เติบโตที่ปราสาทนี้หลังจากนั้น ก็มาถึงปรา,าสาทนอยชวานสไตล์ Nord อันเป็นต้นแบบของดิสนีย์แลนด์ในสหรัฐอเมริกาหรือจากมิวนิกับมาโดยทางรถไฟก็ได้โดยมาลงที่ฟิลเซนแล้ว ต่อรถยนต์ไปลงที่หน่อยชวานสไตล์โดยเริ่มที่ต้นที่สถานีรถไฟกลางมิวนิกนะครับใช้ชาชาลาที่30นะครับหลังจากนั้นก็ขึ้นรถแล้วก็ ไปลงที่ฟิวเซนนะครับอาจจะมีการต่อรถไฟหรือไม่ต่อก็แล้วแต่เมื่อออกจากสถานีรถไฟฟิวเซนจะมีรถแท็กซี่หรือว่าจะขึ้นรถบัสก็ได้นะครับแป๊บเดียวครับนั่งไม่นานก็ มาถึงปราสาทค่าโดยสารถ้าเป็นแท็กซี่ก็10ยูโรต่อคันแต่ถ้าเป็นรถเมล์ก็2.4ยูโรต่อคนอเมื่อมาถึงปราสาทนอยชวันจายนะครับ ซึ่งมีโฮนชวานเกาอยู่ด้านล่างอย่างที่ทราบกันอยู่ต่อจากนั้นก็เดินทางไปหน่อยชวานสไตล์ได้เช่นกันจากที่จอดรถของปรา,าสาทเราก็สามารถจะต่อรถบัสก็ได้นะครับ ต่อรถบัสก็สามารถจะนำไปสู่ปราสาทได้โดยเสียค่ารถบัสอีกประมาณข้าละ1ยูโรนะครับบัสที่เห็นเนี่ยครับหรือไปกลับก็1.8ย e ูโรแต่ว่าการขึ้นไปสู่ปราสาทนอยชวานสไตล์นะครับ ก็ไม่จําเป็นต้องขึ้นรถบัสอย่างเดียวครับรถม้าก็มีนะครับรถม้าก็น่าสนใจเหมือนกันดูแล้วน่าตื่นเต้นดีนะครับก็โดยมีจุดขึ้นใกล้ๆรถบัสนั่นแหละครับแล้วก็ขึ้นไปจนถึงยอดนะครับแต่มันก็มีอีกวิธีนะครับก็คือ อันนี้เมื่อยหน่อยก็คือเดินขึ้นไปก็ได้ครับเดินขึ้นไปก็ได้เดินขึ้นเดินลงก็ได้นะครับเพราะหลังจากที่ไปถึงจุดจอดรถก็จะมีสะพานข้ามเหวครับอันนี้ยืนมองไปก็จะเห็นภาพของปราสาทนอยชวนสไตล์ได้อย่างชัดเจนและสวยงามมากครับนะครับตรงสะพานเนี้ยก็ เป็นจุดที่รถบัสมาจอดนะครับและต่อจากนี้ก็จะต้องเดินไปสู่ปราสาทไม่มีไม่มีรถนะครับเพราะเขาไม่ให้รถไปแล้วรถมาได้แค่สะพานจุดชมวิวข้ามเหวเนี่ยครับสวยครับข้างล่างเป็นลำธารข้างบนเป็นสะพานนะครับแวะตรงเนี้ยแล้วก็ยืนดูปราสาทได้อย่างชัดเจนเลย สวยงามครับจุดนี้สวยงามมากใครมาก็ต้องขอสักรูปหนึ่งนี่นะครับจุดนี้ครับ และระยะทางที่เหลือต่อไปนี้ก็ต้องพึ่งสองขาของตัวเองแหละครับก็เดินไปอีกสักพักหนึ่งนะครับผ่านจุดชมวิวมองไปเห็นทะเลสาบเบื้องล่างสวยงามมากครับและจุดชมวิวนี้ใกล้ๆกันนี้ก็มองเห็นสะพานข้ามเหวที่ เราไปยืนถ่ายรูปกันเมื่อกี้นะครับนะครับก็บมาก็จะถึงตัวปราสาทนอยชวานสไตล์ครับไม่มีอะไรซื้อตัว๋วแล้วก็ผ่านเข้าไปชมภายในนะครับ admission f e e เนี่ยคนละ12ยูโรนะครับแล้วก็ควรจะจองเวลาไว้ก่อนเพราะว่าจะได้ ไม่ต้องรอนานแล้วก็บางทีก็มีตั๋วที่เป็นตั๋วรถนะครับเข้าได้หลายๆประสาทเลยก็มีฮะเลือกจองดูให้ดีๆก็จะได้ของที่ไม่แชงนักนะครับภายในก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆพอสมควรแต่เป็นที่สังเกตว่าทีุ่ะสานนี้นะครับ แม้กระทั่งในครัวนะะในครัวซึ่งเป็นเครื่องทองแดงทั้งหมดเลยครับพอเราเห็นก็ยังแปลกใจเพราะว่าในครัวเนี่ยนะครับก็ยังมีน้ำร้อนใช้ครับนะครับแล้วก็ในตัวประสาทเนี่ยก็มี โทรศัพท์ด้วยนะครับโอ้สมัยนั้นเมื่อปี188กว่านี่ก็ทำให้รู้ว่าโอ้ในเยอรมันก็มีโทรศัพท์แล้วครับ